สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่อง RVS ร้อยนะคะ อันดับแรกเลยเนาะเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปก่อน ตัวด้านปลั๊กจะอยู่ด้านข้างเครื่องนะคะ เป็นตรงนี้ อันดับแรกเราต้องดู pin ของเครื่องก่อนว่าตรงไหม ด้านบนจะมีหนึ่ง pin ด้านล่างสอง pin นะคะ เราก็เสียบเข้าไป ก็เสียบปลั๊ก เครื่องก็จะติดนะคะ ตรงนี้เราก็เปิดได้เลย
หลังจากที่ทำการเสียบปลั๊กเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเปิดเครื่องแล้วก็หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โดยมีสีสี สีแรกคือสีส้มตรงนี้จะเป็นค่า
เป็นค่าความดันนะคะ ก็คือมีความดันบีบตัวแล้วก็ความดันคลายตัวเนาะ
ค่ะ
รายการที่สองเป็นสีเขียวจะเป็นค่า พี อาร์ ก็จะเป็นค่าการเต้นของหัวใจ
ค่ะ
รายการที่สามเป็นสีน้ำเงิน เอส พี โอ ทู ก็คือค่าออกซิเจนในเลือด
ถ้าเกิดเครื่องที่มี temp นะคะ ก็สามารถค่าวัดค่าอุณหภูมิร่างกาย มันก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการ setting mode นะคะสำหรับเครื่องนี้จะมี สาม โหมดนะคะ เข้ามาที่ setting แล้วก็เลือก profile นะคะ โหมดแรกนะคะ monitor นะคะ
มอนิเตอร์คือเป็นโหมดสำหรับผู้ป่วยที่เหมือนเฝ้าติดตามอาการผู้ป่วยติดเตียงเป็นต้นนะคะ โหมดนี้จะมีฟังก์ชันการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคนไข้และและเตือนการทำงานของเครื่องและอุปกรณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะในกรณีที่ต้องการดูค่าย้อนหลังก็สามารถดูได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป Spot Check Profile ค่ะ
โหมดนี้เป็นสำหรับอ่าเป็นสำหรับวัด vital sign เนาะเป็นของคนไข้ที่วัดเป็นครั้งครั้งแต่โหมดนี้จะสามารถจัดการข้อมูลของคนไข้ได้ และมีฟังก์ชันการแจ้งเตือนการทำงานของเครื่องและอุปกรณ์ เป็นผู้ป่วยที่แบบเหมือนเข้ารักษาตัวตามที่โรงพยาบาลเป็นประจำหรือว่าเป็นครั้งคราวที่จะสามารถมีการบันทึกข้อมูลไว้ในเครื่องได้
ค่ะ แล้วก็โหมดที่ สาม คือ Triage Profile นะคะ อันนี้ในกรณีที่
ในกรณีที่ผู้ป่วยตามโรงพยาบาลเนาะที่ต้องคัดกรองเป็นจำนวนมากก็คือสำหรับแบบใช้แบบรวดเร็วและเรียบง่ายก็คือฟังก์ชันการการจัดการข้อมูลของคนไข้ตัวเนี้ยมันจะถูกปิดใช้งานจะไม่มีข้อมูลขึ้นตามเครื่องเหมือนเป็นโหมดที่สองเป็น Spot Check
ค่ะ แล้วก็โหมดโหมดที่หนึ่งด้วยเหมือนกัน ตัวนี้จะมีโหมดคนไข้ทั้งสอง เดี๋ยวเราทดลองกับโหมดแรกก่อนนะคะ Monitor Profile นะคะ กด Apply ค่ะ คราวนี้วิธีการใช้งานเนี่ยค่ะ เราจะต้องล็อกอินตัวเครื่องของคุณหมอก่อนนะคะ โดยไปที่ Clinician แล้วก็ทำการใส่ ไอ ดี นะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลของคุณหมอนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ Department นะคะ ว่าอยู่แผนกอะไร เสร็จแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปค่ะ แล้วก็กดรูป Home นะคะ ปุ่มบ้าน เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกับคนไข้คนแรกนะคะ ในโหมดของมอนิเตอร์เนี่ยค่ะ เราจะต้องทำการใส่ชื่อคนไข้ก่อน เพื่อที่จะมอนิเตอร์ค่าของคนไข้ท่านนี้นะคะ โดยไปที่ Patient แล้วก็กด Add ค่ะ ใส่ ไอ ดี ประจำคนประจำตัวคนไข้นะคะ ถ้าเกิดว่ามี alarm ขึ้นมาแบบนี้สามารถกด clear alarm ตรงนี้ได้นะคะ ในปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มที่สาม ใส่ ไอ ดี คนไข้ ชื่อนามสกุลนะคะ เมื่อกี้รีบกดไปนิดนึงนะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็เลือกเพศ แล้วก็เลือก type ของผู้ป่วยนะคะ เป็นผู้ใหญ่เด็กโตหรือว่าเด็กเล็กนะคะ สามารถใส่เป็นวันเดือนปีเกิดได้ ส่วนสูงน้ำหนักได้ ห้องอะไร แล้วก็เตียงที่เท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ หลังจาก add แล้วก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการวัดเลยนะคะ หลังจากที่ add นะคะ เอาก่อนข้อขาก่อนที่จะวัดนะคะ เราทำการเลือกผู้ป่วยท่านนั้นก่อนนะคะ เมื่อกี้เพิ่มท่านนี้ไปนะคะ อาร์ ที เมื่อกี้ ไอ ดี ไอ ดี อาร์ ที เนาะ แล้วก็กด
ใช่ไหม
select นะคะ โอเค ก็จะขึ้นชื่อผู้ป่วย ไอ ดี ผู้ป่วยตรงนี้ แล้วก็ชื่อคุณหมอตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการวัดค่ะ โดย นี่ค่ะ เริ่มวัดตัวออกซิเจนปลายนิ้วก่อนนะคะ
ก็ความดัน
แล้วก็วัดความดันโดยใส่ตัวคัพนะคะ อันนี้วัดออกซิเจนปลายนิ้วแล้วค่ะ ค่าก็จะขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มวัดความดันนะคะ โดยกดที่รูปแขนตรงนี้นะคะ ก็จะมีเสียงคลิกหนึ่ง เครื่องก็จะทำการวัดค่ะ จากนั้นรอสักครู่นะคะ อันนี้ค่าที่ผู้ป่วยขึ้นแล้วก็คือเป็นค่าออกซิเจน แล้วก็ค่าอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ หกสิบแปด เดี๋ยวรอสักครู่จะมีค่าความดันขึ้นมาเสียงที่ได้ยินคือเป็นเสียงอัตราการเต้นหัวใจของผู้ป่วยท่านนี้นะคะ อันนี้ค่าความดันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นค่าบีบตัวแล้วก็คลายตัวเนาะของเครื่องวัดความดัน
ค่ะ
สี่
สีส้มตรงนี้ค่ะ
อ่า
จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบันทึกข้อมูลของคุณผู้ป่วยท่านนี้นะคะ กดเซฟตรงนี้ค่ะ เมื่อเซฟเรียบร้อยแล้วก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถมาดูข้อมูลได้ตรงที่รีวิวนะคะ ตรงนี้ผู้ป่วย อาร์ ที เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ด เมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาดูตัว pulse rate แล้วก็ออกซิเจนได้ แต่ถ้าเกิดว่าอีกระยะหนึ่งเราต้องการจะวัดอีกรอบนึงนะคะ เราก็ทำการกดวัดอีกรอบ แล้วก็กดเซฟเหมือนกันนะคะ แล้วก็กดที่รีวิว มันก็จะโชว์ค่าที่เราเพิ่งกด save เมื่อสักครู่นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้เลย เจ็ด วัน หนึ่ง วัน แล้วก็ชั่วโมงที่แล้วนะคะ กดที่สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการจะเปลี่ยนผู้ป่วยนะคะ มาที่ patient ค่ะ แล้วก็เลือกผู้ป่วยท่านนี้ที่เสร็จวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กด discharge ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดโอเค หน้าจอก็จะทำการเคลียร์นะคะ ขออนุญาตถอดตัวเพาออกก่อนนะคะ อันนี้เครื่องแจ้งเตือนในกรณีที่เราถอดเพาออกนะคะ ตัวปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นกรณีที่ต้องการจะ pause alarm ไว้ก่อนนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ กด pause ปุ๊บ มันก็จะหายไปแล้วอีก สามสิบ วิมันก็จะกลับมาอีกรอบตัว alarm ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าการจะเคลียร์ alarm ตรงนี้ก็คือกดปุ่มที่สามตรงนี้มันก็จะหายไปค่ะ อันนี้คือโหมดแรกนะคะ โหมด Monitor Profile นะคะ ค่ะสำหรับโหมดที่สองนะคะ Spot Check นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกรณีที่ผู้ป่วยเป็นครั้งคราวใช่ไหมคะ ที่มารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ในกรณีจะต้องบันทึกค่าคนไข้เช่นกันค่ะ โดยที่เราทำการล็อกอินคุณหมอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คนไข้นะคะก็ทำการเพิ่ม หรือว่ากด add ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะบันทึกค่าของคนไข้ท่านนี้ไว้นะคะ เราเลยต้องใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ ไอ ดี ไว้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ
วิธีการปิดเครื่องนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องถอดอุปกรณ์ที่ใช้กับเครื่องเนาะให้หมดก่อน ตัวนี้เราก็จะหมุนนะคะ คัพที่ติดออก หมุนเป็นการหมุนออก คัพหนึ่งชิ้น แล้วก็หมุนตัวนี้ที่อยู่ในเครื่อง มันก็จะเด้งออกมา ก็ตัวนี้บีบออกมาได้เลย ก็งัดตัวนี้ออกมานะคะ ก็ถอดออก อุปกรณ์จะแยกเป็นสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดค้างที่เครื่องนะคะ ก็จะดับไป
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ